またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
เกาะนี่นะมองเห็นเกาะแล้วเครื่องบินลำนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะนั่นไง มีเรือจมอยู่เต็มเลย
ใช่มีซากเรือเพียบเลย
จะยังไงก็ช่างเถอะเมื่อไรจะถึงสักที
ที่นี่ไงล่ะที่เขาเรียกกันว่าสุสานเรือยังไง
มากันแล้วเหรอ นี่ตาแขกมาถึงแล้วตื่นสิตา ตอนสมบัติความหลังโรงแรมบนเกาะ
ที่นี่เหรอสนามสอบที่สี่นะ
จะให้เราทำอะไรเนี่ย
คลื่นไส้ชะมัดเลย
นายอย่ามาอาเจียนแถวนี้นะ
ไม่หรอกไม่มีอะไรจะออกมาหรอก
ทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะ
อ๋อนี่นะเหรอสนามสอบที่สี่
ไม่ใช่แล้ว
ทำไมถึงรู้อ่ะ
ถ้าพูดตามอย่างก่อนก็ต้องบอกว่าไม่รู้สึกตื่นเต้นไง
นายพูดอะไรของนายอ่ะ
พวกเราทำงานเป็นคนดูแลโรงแรมที่นี่ฉันชื่อวานเนอร์ส่วนคนนี้ก็ชื่อจีเนอร์สามีของฉัน
ยินดีต้อนรับ
เมื่อกี้เนี่ยพูดว่าโรงแรมงั้นเหรอ
ครับเรือลำนี้จะต้องหยุดซ่อมบำรุงและต้องค้างคืนที่นี่กันหนึ่งคืนและที่นี่แม้แต่พระราชาในบุรายังเคยมาเสวยพระกรยาหารผู้คนทั่วทุกทวีปยังกล่าวกันว่าที่นี่เหมือนเป็นพระราชวังกลางน้ำนั่นแหละ
แหมโปรโมทพอหรือยัง ตากับยายคงไม่ใช่กรรมการคุมสอบหรอกนะ
อ้าว
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าทางคณะกรรมการได้ส่งข่าวมาบอกว่าทุกท่านที่สอบผ่านเนี่ยเหนื่อยกันมามากแล้ว อีกสามวันถึงจะเริ่มการสอบรอบที่สี่และในระหว่างนั้นจะให้ทุกคนพักผ่อนกันที่เกาะนี้ให้หายเหนื่อยซะก่อน
ใช่จ้ะยาย
พักผ่อนแล้ว
โถ่เอ้ยแบบนี้ค่อยเบาใจไอ้เราที่ยืนเกรงซะแทบแย่
บอกแล้วไงอย่ามาอ้วกแถวนี้
แต่ดีแล้วล่ะที่ได้หยุดพักซะบ้าง ที่ผ่านมาต้องใจตุ้มๆต่อมๆตลอดเลย
เอาละงั้นขอไปอาบน้ำฝักบัวให้สบายใจซะก่อนดีกว่า
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่ง
อะอะไรอีกละยาย
ต้องขอค่าที่พักล่วงหน้าคนละสิบล้านเซนินะคะ
จะหาจะหา
โอ้โห
ตั้งสิบล้านเซนิ
ห้าเลือด
ต้องจ่ายเงินด้วยเหรอเนี่ย
นี่มัน
ขูดเลือดกันชัดๆเลย
ขนาดโรงแรมห้าดาวที่เมืองยอดจินซิตี้ราคาจะแค่ครึ่งเดียวเองอะ
เออคือว่าผมเป็นเด็กนะคะไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับ
อะไรกันเนี่ยพวกเราไม่มีเงินถุงเงินถังหรอกนะครับถึงเป็นผู้ใหญ่เราก็ไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นนะคุณยายทำไมคิดแพงจัง
ไม่มีเงินก็ไม่มีห้องพักได้ยินชัดเปล่า
งั้นก็ไม่เป็นไรถ้าต้องนอนโรงแรมขูดเลือดขูดเนื้อแบบเนี้ยฉันไปนอนกลางป่าดีกว่าโธ่ไม่เสียเงินให้โง่หรอก
สามวันใช่นะ
ฮะ
ปัญหาก็คือน้ำเกาะแห้งแล้งแบบนี้คงไม่มีแหล่งน้ำหรอกนะ มีทางเดียวคือรอฝนตก และแสงอาทิตย์ก็ร้อนแรงแบบนี้อยู่ไม่ถึงสองวันมีหวังโดนแดดเผาตายแน่ๆอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ฝนจะตกลงมาแต่ร่างกายของเราก็ต้องอ่อนล้าไม่มีแรงไปสอบรอบที่สี่แน่
ถ้าอย่างนั้นจะให้ทำยังไงเล่า เงินตั้งมากมายขนาดนั้นน่ะแค่ฝันยังไม่กล้าฝันเลย
สำหรับลูกค้าประเภทนี้ยังมีวิธีอื่นที่สามารถจ่ายค่าห้องได้นะครับ
วิธีอื่นเหรอ
งั้นเหรอ
รับรองว่าต้องถูกใจถูกใจแน่ๆเลยล่ะครับ
ฮะ เดี๋ยว
ให้ตายสิแต่แกยายแกนั่นน่ะเล่นไม้นี้นี่เอง
เราสองคนทำธุรกิจค้าของเก่าเป็นอาชีพเสริม และแถวๆนี้ก็มีเรืออับปางมากมายเต็มไปหมด ถ้าหากใครเก็บของมีค่ามาจากเรืออับปางได้แล้วก็พวกเราก็จะลดราคาค่าที่พักในโรงแรมให้กับคนคนนั้นเป็นพิเศษเลยอ่ะ
นี่อะไรนะ
ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ลดก็จะขึ้นอยู่กับมูลค่าของสินค้าชิ้นนั้นๆที่นำมา
โถ่ แบบเนี้ยมันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอฮะสงสัยว่าเขาจะใช้พวกผู้สมัครฮันเตอร์ทุกปีให้มาหาของเก่าให้แบบนี้
อย่าบ่นเลยนะ
นี่ถ้าเป็นพูดดีว่าจะให้พักในโรงแรมโถ่เอ้ยนี่มันก็ไม่ต่างอะไรกับสอบฮันเตอร์หรอกน่า
ใช่
สอบ
นี่ก็เป็นสิทธิ์ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสอบได้นี่นะ เพราะการหาสมบัติเป็นหนึ่งในพื้นฐานสำคัญในงานหลักของฮันเตอร์
ว่าไงอิโมริเจออะไรบ้างไหม
ยังยังไม่เจอเลยเลย
เร็วหน่อยสิใช่อะไรไม่เคยได้เรื่องเลย
แหมพวกพี่ๆนี่ชอบโยนงานลำบากลำบากให้เราทำอยู่เรื่อยเลยอ่ะ อืม เจอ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 ว้าย
เออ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 
เฮ้ยอ๋อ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  เจอแล้ว
นั่นมัน มงกุฎของราชาเจลล่าที่สามที่หายสาบสูญไปตอนที่เรืออับปางในสมัยศตวรรษที่สิบหกเป็นของล้ำค่าที่หายาก
ฮะ
คนที่ต้องการจะเป็นฮันเตอร์น่ะเรื่องแค่นี้ใครๆก็ต้องรู้
ฉันก็เจอเหมือนกัน นี่ไง ดูนี่สิ
นั่นมัน คทาตะวันฉายที่หายสาบสูญไปพร้อมกับราชินีอิงหลังจากเรืออับปางในศตวรรษที่สิบแปดเป็นของล้ำค่าที่ประเมินค่าไม่ได้เลยอะ
อะไรนะดีละงั้นฉันก็ต้องเอาบ้างละ
หรือว่าอาจจะแค่ขาเตียง
เฮ้ยจะอด
แต่ยังก็ช่างนะการงมหาของล้ำค่าจากซากเรืออับปางถือเป็นก้าวแรกของคนที่อยากจะเป็นฮันเตอร์
ก่อนซากเรือที่จมอยู่ด้านโน้นน่ะในนั้นต้องมีสมบัติล้ำค่าเพียบแน่นอนเลยล่ะ
ฮะ จริงเหรอฮะ
เออแต่ว่ามันลึกฉันดำลงไปไม่ไหวนะแต่ว่าฉันว่านายต้องดำไหวแน่ๆเลย
ตกลงงั้นถือนี่ไว้นะฮะ
เหลือที่เห็นหงายท้องอยู่ตรงโน้นน่ะ
อืม
แกเนี่ยมันน่าโง่จริงๆเลยคาถานี่ก็เสร็จฉันละเงอะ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 
นี่ลุง แบบนี้มันขี้โกงนี่นะ
พูดอะไรของนายอ่ะ เออคือฉันผิดไปแล้วฉันจะคืนคาถานี้ให้แต่มีข้อแม้ต้องเอาถ้วยทองน้ำมันแลกนะต่างคนต่างลอยน้ำข้ามมาตลกไหม
ฉันกับกรอยู่ทีมเดียวกัน ระหว่างที่กรกำลังลงไปงมฉันมีหน้าที่เฝ้าสมบัติเอาไว้ให้
มันมันพวกเดียวกันแล้วเนี่ย
ดูนี่สิฮะเหมือนที่คุณทอมป้าบอกไว้เลยอ่ะมีสมบัติกองเป็นภูเขาเลยดูสิ
ฮะ
คิดว่าก็ลงมาด้วยกันสิมะ
แล้วสมบัติพวกนี้จะทำยังไงเล่า
ของพวกนั้นไม่ต้องไปสนใจหรอกนะข้างล่างยังมีอีกเพียบเลย
ตกลง
มีมีเรือจมอยู่จริงๆเลยเนี่ย
ขอโทษนะที่คิดระแวงงั้นเอานี่ไปเลยฉันยกให้
อ่ะอ่ะเออโอ้
เฮ้ย นี่มัน
น่าเสียดายนะจานใบนี้จะเก็บมาได้ยี่สิบใบให้ครบชุดก็จะมีค่าถึงเก้าแสนเซนนี่เท่านั้นเนี่ย
ได้ห้องชั้นสองบนเรือจ้ะ
คนต่อไป อืมอ๋อ
ไงแบบนี้มีค่าร้อยล้านเห็นเห็นเลย
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตีราคาให้ล้านเซนนี่
ทำไมอ่ะ
เพราะเพชรเม็ดใหญ่ตรงกลางมันโดนขูดขีดก็เลยไม่ได้รอยเต็มไปหมดทำไมเอาไปเจียมใหม่ก็คงใช้ไม่ได้หรอกนะ
เชิญห้องชั้นสองบนเรือจ้ะโธ่เอ้ยถึงจะเป็นของมีตำหนิแต่ถ้าเป็นคุณมิโตะแล้วก็ต้องดีใจแน่เลย ยอดไปเลยเลโอริโอ
เฮ้ยมันแหงอยู่แล้วของฉันนี่แหละต้องได้ราคาพันล้านแน่
ไม่เอาไปให้เขาตีราคาหน่อยเหรอ
ๆเฮ้ยได้สมบัติมามากมายขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็น hunter แล้วละ
พูดจริงเหรอเนี่ย
จริงซะยิ่งกว่าจริงอีกทีนี้ฉันก็จะได้เป็นหมอและสบายไปตลอดทั้งชาตินี่
เออนี่มันอะไรอ่ะ
ลูกระเบิดไม่ใช่เหรอ
มันแพงเหรอ
ลองถามเขาดูสิ
ว่าไงเลโอริโอ นายจะสบายไปตลอดชาติใช่ไหม
คนต่อไป
อืม
เฮ้ยนี่อะไร นี่มัน
จี้ห้อยคอทองคำที่สามารถช่วยดับไฟได้ตามตำนานของเผ่าคลูต้า
อ๋อ นี่มันของจริงนี่
แพงเหรอฮะ
มองในแง่ของอัญมณีมันไม่มีค่าอะไรเลย
อะไรกันอ่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองฉันไม่สนใจหรอกนะ ขอแค่ห้องพักก็พอแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเป็นคนดูแลที่นี่คิดว่าน่าจะรู้อะไรบ้างฉันถึงได้เก็บมาให้ ช่วยบอกหน่อยได้มะ เรือลำนั้นน่ะมันลอยมาอยู่แถวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เออตั้งแต่พวกเรามาอยู่ที่นี่มันก็ลอยมารวมกันอยู่ที่นี่แล้วล่ะเราไม่รู้เรื่องอะไรนะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเผ่าคุณต้าเลยสักอย่างเดียวจริง
อ๋องั้นเหรอ
ๆเออถ้างั้นฉันจะขอคืนนี้ให้แล้วก็จะให้พวกเธอเข้าพักได้นะจ๊ะ
ขอบคุณมาก
อืม
โอ้ได้แล้ว เฮ้ยอ๋อ โอ้บาเริ่มเลยดูสิ คิดว่าลองดูไหม
ได้เลย
อ่ะ ก่อนอื่นนะต้องเกี่ยวเหยื่อไว้
เย้ยใครจะกล้าไปจับอะอย่าแหยงจะตาย
เราอุตส่าห์อยากให้จับปลาได้ตัวโตๆเลยเลือกเหยื่ออ้วนๆมาให้ ต้องเชิญชวนพวกปลาด้วยนะ
หา
ทำให้มันเห็นเหมือนกับว่าน่ากินมากๆเลยอ่ะต้องแกว่งไปแกว่งมาด้วยอ่ะ
ติดแล้ว
ก่อนที่เหยื่อจะหลุดไปได้อ่ะค่อยๆดึงขึ้นมานะ
อืม
สมกับเป็นคิรัวเรียนรู้เร็วจริงๆเลย ตวัดขึ้นมาเลย
นี่มันตัวอะไรอ่ะ เย้ยน่าหยาแหยงจะมัดเลย
แบบนี้ฉันรับไม่ได้หรอก
อ๋อ
ไอ้แว่นนี่น่ะใส่ไว้เก๋ๆกันสิ
เปล่า
ก็ทำไมของมีค่าไม่มีค่าถึงดูไม่ออกเล่า ไอ้โรงแรมโกโลโกโสแบบนี้เรียกราคาซะแพงเวอร์ แล้วทำไมของถูกๆอย่างจี้อันเดียวเนี่ยถึงให้คุณโรปิก้าได้มานอนห้องเดียวกับฉันด้วยเล่าฮะ
คือว่า
ถ้าหากว่านายไม่พอใจเรื่องห้องมาเปลี่ยนห้องกันไหมล่ะฉันได้ห้องเดียวสนไหม เห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะว่าไง
ไม่มีปัญหา
ตกลง
อุ้ยแบบนี้จะดีแล้วครับ
เออคือพอดีฉันมีธุระต้องคุยกับรูเมทอยู่พอดีเลย
ฮะ
ไง
เคาะประตูไม่เป็นหรือยังไงล่ะ
ก็ฉันเป็นรูมเมทนายคงไม่ขัดข้องนะฉันไปแลกกับเจ้าฮันโซมันมาเอาเหอะไหนๆเราก็เพื่อนกันนี่
ถึงจะเป็นเพื่อนกันแต่ก็ต้องมีมารยาทด้วยดิ
เฮ้ยนี่จะไปไหนอะ
ธุระส่วนตัวน่ะ
ธุระธุระส่วนตัวไปซักผ้าละมั้ง
เป็นห้องเดียวที่ได้เห็นวิวสวยๆก็จริงหรอก แต่แบบนี้จะยืดเส้นยืดสายได้ยังไง เฮ้ยสมองตื้อคิดอะไรไม่ออกแล้ว อย่าให้ร้อน
สอบฮันเตอร์มาสามสิบห้าครั้งยังไม่เคยสอบผ่านไม่ว่าเหตุการณ์ไหนก็เคยผจญมาแล้วลำบากยากเข็ญแค่ไหนก็ผ่านมาแต่ทำไมต้องมาอยู่ห้องเดียวเจ้านี่ด้วยอ่ะ โถ่เอ้ยดูสิ
ฮะห้องเหรอ
ผมขอเปลี่ยนห้อง คืออยู่ห้องนั้นอ่ะต้องหน้ามืดเวียนหัวแน่นอนเลยครับได้โปรดเลยครับ
แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนกับลูกค้าด้วยกันเองนะคะ
นี่เปลี่ยนกับฉันตกลงมาเอาอ่ะ
จริงเหรอขอบคุณมากเลยนะ
ไอ้เจ้าโง่เอ้ย ไม่ว่าจะเจอรูมเมทคนไหนก็ดีกว่าเจ้านั่นเป็นร้อยเท่า จะอุ๊ย เออ เงยลาก่อนละ
ฮะเปลี่ยนห้องเหรอ
หนูขอเปลี่ยนจริงๆนะคะคืนอยู่กับหมอนั่นน่ะหนูจะเอาชีวิตไม่รอดแน่ๆหนูขอร้องแล้วค่ะ
เดี๋ยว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 เปลี่ยนกับฉันเอามา
จริงเหรอ
แต่ว่ารูมเมทไม่ใช่ผู้หญิงนะต้องขอโทษด้วย
นี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
มันก็ยังดีอ่ะดีกว่าไอ้หมองูนั่นแหละนะ โธ่ อืมจะเออเออเออ
ไม่ต้องห่วงย่างปลาแล้วมาเล่นเกมกันต่อเหอะ
ขอย่างให้สุกอีกนิดนึงนะนา ถามอะไรอย่างสิคิรัว
ฮะ
นายได้พักอยู่ห้องเดียวกับฉันน่ะไม่นึกเสียใจแน่นะ
ทำไมอ่ะ
คือว่าฉันเนี่ยนะเป็นคนนอนดิ้นเอามากๆเลยอะ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะที่จริงฉันเองก็เป็นนะ
อะนายก็เป็นเหรอโถเอ้ยถ้างั้นฉันก็หมดห่วงแล้วสิ
เลิกห่วงได้เลย
ปลาสุกได้ที่แล้วนะคิรัว อะ
Thank you หยุย
เป็นอะไรไปเหรอ
ลูกลูก ลูกตา
ลูกตา
ยายมันจ้องฉันเขม็งเลยมันยังไม่ตายคลื่นไส้ชะมัดเลย
อืมตกลงว่าคิรัวเป็นนักฆ่ามือหนึ่งจริงๆเหรอเนี่ย
ไงมาเก็บของเหรอ
อืมใช่
เรือลำนี้เป็นเรือของเผ่าคุณต้าเหรอ
ใช่แล้ว
เออ ฉันเป็นห่วงเพื่อนร่วมห้องก็เลยตามมาดูน่ะ แต่มาเห็นภาพที่ไม่บังควร ฉันไปก่อนละ
เรโอริโอ
หืม
ขอยืมขอยืมไฟหน่อยได้มะ
ไฟเหรอไม่ขีดได้ไหม
ได้
อ่ะเนี่ย
ดวงตาสีเพลิง
ดวงตาสีเพลิง
ใช่ มันกำลังลุกโชน ดวงตาสีเพลิงคนเผ่าคูตาเวลาที่โกรธแค้นอย่างสุดๆดวงตาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงสุกสว่าง และถึงแม้ว่าจะตายไป สีแดงเพลิงก็ยังคงอยู่ในสภาพนั้นยังคงสุกสว่างเป็นสีแดงชั่วนิรันดร์ และสีแดงเพลิงนั้นถูกนับว่าเป็นสีของอัญมณีที่สวยงามที่สุดชิ้นหนึ่งของโลก
เผ่าคูต้าถูกพวกกองโจรเงามายาฆ่าล้างเผ่าเพราะเหตุนี้เหรอ
จากศพของทุกคนที่ถูกฆ่าตายและทิ้งกองเกลื่อนกลาด ทุกคนถูกควักลูกตาออกไปไม่เหลือแม้แต่คนเดียว แม้แต่ตอนนี้แสงประกายในดวงตาก็ยังคงลุกโชน มันเป็นไฟแค้น ไม่แน่ว่าผู้คนในเรือลำนี้อาจเป็นพวกที่พยายามจะหนีพวกโจรก็ได้ แต่ไม่ทันจะหนีรอดก็โดนเล่นงานจนต้องตายทั้งลำเลย
อืม คงเป็นอย่างนั้น
ลำนี้ยังใช้ได้
หืม
เครื่องยนต์ยังทำงานได้อยู่ เครื่องปั่นไฟก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันน่ะ
นายดูเป็นด้วยเหรอเนี่ย
ดูนี่สิ
ฮะ
เสียงหวูดเรือนี่
ใช่แล้ว เฮ้ย กองโจรเงามายาสักวันหนึ่งฉันต้องจับพวกมันให้ได้เลยแล้วฉันจะเอาลูกตาทั้งหมดมาคืนให้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ได้โปรดไปสู่สุคติเถอะ
เพื่อจะแก้แค้นให้จงได้ มีทางเดียวก็คือต้องเป็นฮันเตอร์ให้ได้อย่างนั้นใช่ไหม
ปีนี้ได้ของเพียบเลยนะตา
ใช่ท่าทางจะได้กำไรเละเลย
อืมของชิ้นนั้นก็ดีเยี่ยมมากเลยไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก็เครื่องรางนั่นไงล่ะ
นั่นสิเจ้าว่าเพราะมันเป็นของดีนะสิถึงควรจะอยู่ที่ที่มันควรจะอยู่ มันอยู่กับความทรงจำที่มีคุณค่าเกินกว่าจะซื้อได้ด้วยเงินและที่นี่ก็อาจจะเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดก็ได้นะ
อืม
ตั้งแต่นี้ไปชั่วนิรันดร์ไง
จ้าใช่แล้วล่ะตา
บ้าเอ้ยอยู่ใต้ห้องเครื่องร้อนตับจะแตกใครจะหลับลง จะเป็นอะไรไปคาโมริ
อะไรกันน่ะ เจ้างูตัวเนี้ย
<laughs> สถิติใหม่
อ้ายค่อยสบายตัวหน่อย เอาละได้เวลาจะเผยผิวแล้วนะ แม่ยังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะเราเนี่ย
อะไรเนี่ยอยู่ก็เกิดหนาวขนลุกสู้ขึ้นมา
เฮ้ยสะอาดเอี่ยมแล้วค่อยยังชั่ว
เอ้ย
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม
เปล่านี่เสียงคลื่นละมั้ง
เหรอ
เรื่องอื่นนะช่างมันเถอะพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาเราไปหาสมบัติกันต่อเถอะนะ
ก็ดีสิงั้นรีบเข้านอนกันเถอะ
เป็นเด็กก็ควรรีบเข้านอนแต่หัวค่ำอะนะ
อ๋อผู้ชายด้วยกันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยทำตัวเหนียมอายเป็นผู้หญิงไปได้ หรือว่าเจ้าหมอนี่มันจะเป็นตุ๊ด
ตาจ๊ะ ได้เวลาแล้วล่ะ
โจ้ยตกใจ อ้อใช่ถึงเวลาแล้วสินะ
อืม จ้า
อืม
อ่า อ๋อ อ๋อ ฮะฮะ ฮะ คิดว่าตื่นเถอะ
หืม
ฉันได้ยินเสียง
เสียงเหรอ
เสียงยานเหาะ ฮะ ฮะ
อ้าวไปซะแล้ว
ที่ฉันรู้สึกตื่นเต้นไม่เป็นส่ำก็เพราะอย่างนี้เอง
ทำไมต้องรีบร้อนทิ้งพวกเราไปด้วยนะ
อย่าประมาทเป็นอันขาด
ตอนนี้พวกเราโดนปล่อยเกาะซะแล้วล่ะครับ แล้วจะไปถึงสนามสอบต่อไปได้ยังไงกันเล่า ติดตามชม Hunter Hunter ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ แล้วพบกันฮะ
聞いたのね、大地にそよぐ風の声、遠い記憶、呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。